ไปเอาของ ไม่เดี๋ยวระเบิด นะ เอาไงเอาแหวง กดแอดแล้วไอสัตว์เดี๋ยวค่อยไปตัดก็ได้
โอ้ย
โอ้ยพ่อมึงสิ ค่อยวางไปเอา
ตัดมัน ตัดหัวท่านดาร์คดีๆกัน
หน้าหนึ่งสองครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
วันนี้อยู่ในช่อง Galactic Peace Studio นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว หมวก Star Wars กันนะครับผมมีหมวกอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมวันนี้ให้เพื่อนของผมนะครับผมมารีวิวหมวกกันนะครับผมเพื่อนคนนี้เชี่ยวชาญเป็นอย่างดีนะครับ เกี่ยวกับStar Wars นะครับผมนะฮะเรามีสองแบบนะครับผมซึ่งไอ้หมวก2แบบเนี้ยผมซื้อมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ประถมแล้วก็นานอยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้ให้เพื่อนผมมารีวิวแล้วกันว่า
ปัญหาคือ
ความสามารถของหมวกแต่ละใบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะเชิญเพื่อนเลย
เอาจริงนะ นะโอเค
รีวิวเลยรีวิวเลย
เนี่ย หมวก Darth Vader ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ย Clone Trooper สี
สีขาว
ขาวนะ
สีขาวสีขาว
นี่
สีดำไง
แค่นั้นไปละ
ไอ้สัส